สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีแอปดีๆจะมาแนะนำให้กับลูกค้าในช่วงยุคโควิดที่ต้อง work from home กันแบบนี้นะฮะซึ่งแอปตัวนี้ผมบอกเลยว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือที่ไหนๆก็ตามและยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้ที่เพจ Dream Maker Media นะครับบนหน้า Facebook ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับลูกค้าเข้ามาที่ Google ครับผมและพิมพ์ตามที่ผมพิมพ์ไว้ด้านบนเลยคือ dmedia.vip ครับ หลังจากนั้นนะครับจะขึ้นลิงก์แรกขึ้นมาว่า D Media Platform ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดสมัครสมาชิกนะครับซึ่งจะอยู่ด้านล่างเขียนว่าสมัครตอนนี้เลยให้เรากดเข้าไปครับ ช่องแรกนะครับกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราได้เลยครับ ช่องที่2เป็นการใส่รหัสผ่านช่องที่3เนี่ยครับเป็นการยืนยันรหัสผ่านที่เราใส่เข้าไป และช่องที่4กรอกรหัสยืนยันให้เราสังเกตหมายเลขทางด้านขวาครับอย่างของผมเนี่ยคือ3489ให้เราใส่เข้าไปได้เลยรหัสการเชิญถ้าไม่มีใครเชิญเรา หรือว่าเราเพิ่งรู้จักแอปนี้ด้วยตัวเอง เราเว้นว่างไว้ได้เลยครับโทษทีครับหรือว่าถ้าเป็นเพื่อนที่เชิญเรามาเราใส่รหัสของเพื่อนได้เลยหลังจากนั้นกดลงทะเบียนสำหรับบัญชีครับ แล้วกดลงชื่อเข้าไปเลยครับผม หลังจากเราเข้ามาหน้าแรกเนี่ยครับ ถ้าลูกค้าบางท่านว่าถ้าเข้าผ่าน Google เนี่ยมันจะจำยากไปไหมเราจะทำยังไง ให้ลูกค้านะครับเลื่อน สังเกตด้านล่างครับขวามือจะเขียนว่าประวัติส่วนตัว ให้ลูกค้าเลื่อนลงมาด้านล่างครับจะเขียนว่าแอปดาวน์โหลดครับกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับจะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมาลูกค้าที่ใช้ iPhone iOS นะครับให้ดาวน์โหลดฝั่งซ้ายลูกค้าคนไหนใช้ Android ให้ดาวน์โหลดฝั่งขวาได้เลยครับ ตัวนี้ครับจะมีแอปลักษณะเดียวกับเว็บที่เราเข้าเลย โหลดเสร็จปุ๊บให้เราใส่รหัสเหมือนเดิมครับก็คือเบอร์โทรรวมทั้งรหัสผ่านจะกลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิม หลังจากกลับมาที่หน้าแรกแล้วเราอยากรู้จักว่าบริษัทนี้มีตัวตนจริงหรือเปล่าให้เรากดที่หัวข้อแรกก็คือเกี่ยวกับเรานะครับ จะมีรูปภาพของบริษัทครับรวมทั้งประวัติเบอร์โทรติดต่อที่อยู่และเวลาทำการนะครับรวมทั้งใบรับรอง หน้านี้จะมีไว้หมดเลย หลังจากนั้นนะครับกลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมลูกค้ากดคำว่ารางวัลครับที่อยู่ใต้คำว่าเกี่ยวกับเรา ในแต่ละวันนะครับลูกค้าสามารถเช็คอินเพื่อรับเงิน1 บาทได้ฟรีๆอย่างวันนี้ครับผมกดรับไปแล้วอยากรู้ว่ารับตรงไหนครับจะดูที่ขวามือด้านบนจะเขียนว่างานประจำวันตรวจสอบแล้วอันนี้คือผมกดรับไปแล้วครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นงานอีเวนต์สำหรับสมาชิกใหม่ดูวิดีโอแนะนำการใช้งานหรือว่าดูบทนำแพลตฟอร์มอันเนี้ยเราสามารถได้เงินฟรีๆเลยซึ่งตรงนี้ผมทำไปหมดแล้ว ต่อมานะครับเราอยากรู้ว่าแล้วเราจะทำภารกิจยังไงกดเข้าไปที่งานได้เลยครับ สักครู่นะครับ กดเข้าไปที่หน้าหลักครับ โทษทีครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะเขียนว่าเริ่มงานกันเลย ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ง่ายที่สุดสำหรับลูกค้าถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ให้เลือกเป็น Facebook ดีกว่า หลังจากนั้นนะครับ เราจะเห็นข้อมูลลูกค้าต่างๆ ให้เรากดรับทางด้านขวามือครับ ต้องบอกก่อนว่าสมาชิกที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่อะครับ โดยที่ยังไม่ได้อัปเกรดตัวเองเป็น VIP นะครับ จะสามารถรับได้ 3 งานต่อวันครับ ลูกค้ากดรับได้เลย ถ้ารับเสร็จแล้ว กลับไปที่หน้าหลักครับ แล้วกดเข้าไปที่งานอีกทีหนึ่ง งานจะมาอยู่ทางด้านนี้หมดเลยครับ แล้วทำยังไงต่อหลังจากนี้ครับ ให้เรากดที่เปิดลิงก์ URL ตัวหนังสือสีฟ้าครับ กดได้เลย หลังจากเปิดแล้วนะครับ ให้เรากดถูกใจเพจหรือว่าถูกใจวิดีโอตามที่เส้นทางเขาระบุมาเลย หลังจากถูกใจแล้วให้เรากดแคปหน้าจอนะครับ หลังจากแคปหน้าจอแล้วเรากลับไปที่ตัวเดิมที่เรามาเลยครับ กดเข้าไปที่รูปภาพครับ ฝั่งขวามือ กดที่ทางรูปภาพอัลบั้มแล้วก็ใส่ตัวรูปภาพที่เราแคปไว้ได้เลยครับ หลังจากใส่แล้วนะครับ ให้กดส่งได้เลยครับ ตัวงานตรงนี้ครับจะหายไป ให้เรามากดดูที่หัวข้อที่ 2 คือรอการตรวจสอบ หลังจากแอดมินเขาตรวจสอบแล้วว่าเรากดไลค์จริง เราดูคลิปจริง แล้วถ้า เหมือนให้ลูกค้าทดลองเล่นเฉยๆ ส่วนครั้งต่อไปนะครับ ลูกค้าครับถอนได้ขั้นต่ำคือ 500 บาท แต่ไม่มีเพดานแล้วลูกค้าจะถอน1,000 2,000 อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่อย่าต่ำกว่า 500 ซึ่งแต่ละวันเนี่ยจะถอนได้ครั้งเดียว ระยะเวลาทำการเนี่ยครับควรจะถอนในช่วงเวลาไม่เกิน 6 โมงเย็น เงินเนี่ยครับจะเข้าตามลำดับที่ลูกค้ากดถอนเข้ามา ซึ่งล่าช้าจริงๆ ถ้าระบบ Error หรือว่าระบบล่มเนี่ยครับจะไม่เกิน 48 ชั่วโมงหรือ 2 วัน แล้วเราจะถอนเราทำยังไง กดที่ประวัติส่วนตัวครับ กระเป๋าเงินของฉันเหมือนเดิมครับ กดถอนเงินครับ มันจะขึ้นว่าคุณเนี่ยครับยังไม่ได้ใส่เลขที่บัญชีหรือข้อมูลธนาคารเลย เรากดยืนยันไปเลยครับ ใส่ชื่อจริงครับผม หมายเลขธนาคารก็คือเลขบัญชีของเรา ชื่อธนาคารครับ เราเลือกได้เลยเราใช้ธนาคารอะไร หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วครับ กดยืนยันครับผม ยืนยันแล้วกลับมาที่ประวัติส่วนตัวเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวครับ เราจะไปที่หัวข้อพบรหัสการถอนครับอันที่ 3 นับจากอันสุดท้ายนะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้เราตั้งรหัสผ่านขึ้นมาเอง โดยที่รหัสผ่านนี้เราสามารถใช้เป็นรหัสผ่านเดียวกับที่เราเข้าแอปตัวนี้ก็ได้ เพียงแต่ว่ามันสำคัญตรงที่มันเป็นรหัสที่เราใช้ในการถอนเงิน ซึ่งเราควรจะรู้คนเดียว แล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาด ช่องแรกคือใส่รหัสที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ครับ ช่องที่ 2 คือการยืนยันรหัสที่เราใส่ไปเมื่อตะกี้นี้ แล้วกดส่งตอนนี้ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการโอนเงิน เราก็จะได้เงินมาใช้เลย แล้วเราก็ทำภารกิจรายวันต่อไปเรื่อยๆ สร้างรายได้ให้กับตัวเองเรื่อยๆ โดยที่เราเสียเวลาวันหนึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำในการดูคลิป หรือว่ากดไลค์ให้งานที่เป็นภารกิจที่เรารับแต่ละวัน ยังไงคลิปเนี้ยครับ อย่างที่ผมแจ้งไปแล้ว ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ที่เพจ Dream Maker Media นะครับสำหรับข้อมูลของแอปตัวนี้ครับ ถ้าลูกค้ามีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจเนี่ยครับ จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็น call center ให้กดที่ตรงกลางนะครับจะมีทั้งลูกค้าออนไลน์หรือว่าติดต่อทางไลน์แล้วก็ลูกค้า VIP อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกหัวข้อแล้วกดได้เลย เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือลูกค้าอยู่แล้ว กรณีที่เราฝากเงินไปทำไมเงินไม่เข้า ถอนเงินแล้วทำไมล่าช้า ระบบติดขัดตรงไหนหรือเปล่า ตรงนี้ลูกค้าสอบถามตรงนี้ได้เลย โอเคครับผมยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับฟังนะครับ สวัสดีครับ